หนึ่งวันทันเหตุการณ์กับสำนักข่าว ไอเอ็นเอ็น ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางสั่งตั้งกรรมการสอบเรือขนน้ำมันเถื่อนสามลำเครือข่ายของเสี่ยโจ้หายจากท่าเทียบเรือตำรวจน้ำสัตหีบชลบุรีพร้อมน้ำมันกว่า สามแสนลิตรไล่ไทม์ไลน์ เก้า มิถุนายนมีพายุเข้าพื้นที่สัตหีบมีกระแสลมค่อนข้างแรงทำให้สะพานตำรวจน้ำไม่สามารถรองรับน้ำหนักของเรือของกลางที่จอดอยู่บริเวณหัวสะพานได้ทั้งหมดจึงให้เรือของกลางทั้งสามลำไปลอยทอดสมอในระยะปลอดภัยซึ่งห่างจากท่าเทียบเรือตำรวจน้ำประมาณหนึ่งร้อยเมตรแต่กลางดึกของวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนเรือหนีหายไปโดยคาดว่าน่าจะมุ่งหน้าไปทางจังหวัดตราดแล้วเข้าพื้นที่เขตทะเลของประเทศเพื่อนบ้านแล้ว แปดนาฬิกาของวันที่ สิบสอง มิถุนายนตำรวจน้ำสัตหีบนำเรือตรวจการออกทำการค้นหาแต่ตอนนี้ยังไม่พบโดยเรือทั้งหมดสามลำตำรวจกองกำกับการสองกองบังคับการปราบปรามการกระทำผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเศรษฐกิจจับได้เมื่อ สิบเจ็ด มีนาคมที่ผ่านมาเรือทั้งสามลำหายไปครั้งนี้เป็นเรือเครือข่ายของโจ้น้ำมันเถื่อนหรือโจ้ปัตตานีซึ่งเป็นขบวนการค้าน้ำมันเถื่อนรายใหญ่ในภาคใต้ที่หลบหนีหมายจับคดีน้ำมันเถื่อนหลายคดีอยู่ในต่างประเทศโดยเหตุการณ์นี้ถือเป็นความบกพร่องของตำรวจน้ำในพื้นที่สั่งการพลตำรวจตรีพฤทธิพงษ์นุชนาถผู้บังคับการตำรวจน้ำตั้งกรรมการสอบโดยเร็วที่สุด เป็นเรื่องแล้วเมื่อเพจดังแฉรายรับรายจ่ายทหารผลัดใหม่เดือนกว่าได้เงินเหลือไม่ถึง ห้าพัน บาทหักแม้กระทั่งค่าน้ำดื่มค่าดูดส้วมโดยเดือนพฤษภาคมถึงมิถุนายน สามสิบเอ็ดบวกสิบสอง วันมีรายรับรวม หนึ่งหมื่นเก้าร้อยเก้าสิบ บาทรายจ่าย หกพันสองร้อยแปดสิบ บาทหักลบแล้วทหารเกณฑ์เหลือเงินเดือน สี่พันเจ็ดร้อยสิบ บาทชาวเน็ตไปดูรายละเอียดการหักเงินเจอค่าจิปาถะมีค่าช่วยฝึกค่าอุปกรณ์ทำความสะอาดแต่ที่สะดุดตาคือค่าดูดส้วมหัวละห้าร้อยบาทรวมไปถึงค่าน้ำดื่มกับค่าน้ำแข็งจนวิจารณ์กันเป็นวงกว้างสิ่งของเหล่านี้มันควรเป็นสวัสดิการขั้นพื้นฐานและอยู่ในความรับผิดชอบของหน่วยงานหรือเปล่าหลังจากแฉกันไปไม่นานต้นสังกัดสั่งยกเลิกค่าดูดส้วมห้าร้อยบอกว่าทหารเกณฑ์ไม่โดนหักแล้วนะน่าจะเป็นความเข้าใจผิดและโพสต์ภาพบัญชีค่าใช้จ่ายที่ถูกตัดออกไปสองรายการคือค่าเครื่องช่วยฝึกและวัสดุอุปกรณ์ทำความสะอาดเก้าร้อยเก้าสิบบาทและก็ค่าน้ำดื่มค่าน้ำแข็งสี่ร้อยเจ็ดสิบบาททำให้ทหารใหม่เหลือเงินเพิ่มขึ้นมาจาก สี่พันเจ็ดร้อยสิบ บาทเป็น หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทแต่ก็ยังน้อยอยู่ดีเรื่องนี้ยังคงถูกวิจารณ์จนล่าสุดแม่ทัพภาคที่สองพลโทอดุลบุญธรรมเจริญชี้แจงบอกว่าทหารเกณฑ์ผลัดใหม่สังกัดกองพันทหารเสนารักษ์ที่ ยี่สิบสอง กองบัญชาการช่วยรบที่สองเบื้องต้นตอนนี้สั่งย้ายพันเอกอาชวินอัคพินผู้บังคับการกองพันของกองพันส่งกำลังและบริการที่ ยี่สิบสอง ไปช่วยราชการกองทัพภาคที่สองและตั้งกรรมการสอบแล้ว พร้อมบอกว่าข้อมูลบางส่วนที่ถูกแชร์ออกมานั้นไม่ได้เป็นจริงทั้งหมดโดยเอกสารดังกล่าวทางผู้ฝึกได้นำเสนอไปยังผู้พันผู้พันจะพิจารณากลั่นกรองว่าควรหักค่าใช้จ่ายอะไรบ้างซึ่งเรื่องของค่าดูดส้วมหรือค่าประกอบเลี้ยงพิเศษจะโดนตัดออกในตอนท้ายอยู่แล้วซึ่งไปหักค่าใช้จ่ายไม่ได้เพียงแต่เอกสารนี้หลุดออกไปก่อนซึ่งเอกสารนั้นผ่านการกลั่นกรองไปแล้วจะมีรายละเอียดที่ไม่มีการเรียกเก็บค่าใช้จ่ายเหล่านี้โดยแม่ทัพภาคที่สองยืนยันตนเองไม่ได้แก้ตัวนะแต่นี่เป็นเรื่องจริง ตำรวจสภ.ปากคลองรังสิตรับแจ้งมีรถกระบะตกคลองประปาในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดปทุมธานีที่เกิดเหตุอยู่บนถนนใต้ทางด่วนอุดรรัตยาพบรถกระบะอีซูซุสภาพจมน้ำมิดคันหลังคาปริ่มน้ำพบว่าฝั่งด้านคนขับเปิดทิ้งเอาไว้ตรวจสอบภายในรถไม่พบคนขับและผู้โดยสารจึงให้เจ้าหน้าที่ยกรถขึ้นจากน้ำต่อมานายบุญมาอายุ ห้าสิบห้า ปีเดินทางมาที่เกิดเหตุบอกว่าตนนี่แหละเป็นเจ้าของรถและขับรถหลงทางจนตกคลองหลังแยกย้ายจากเพื่อนตอนเที่ยงคืนจะกลับบ้านย่านรามอินทราแยกกับเพื่อนที่ร้านอาหารเพื่อนบอกว่าให้ขับตรงไปตามถนนใต้ทางด่วนสามารถออกถนนแจ้งวัฒนะได้แต่พอขับมาเรื่อยๆมาเจอทางแยกตนก็นึกว่าขับตรงไปได้อีกประกอบกับถนนสุดซอยไม่มีไฟส่องสว่างมืดด้วยก็เลยขับตรงจนพุ่งตกคลองเคราะห์ดีตนเปิดกระจกเอาไว้รถจมน้ำก็เลยปีนออกมาได้พอขึ้นมานั่งหลังรถได้แล้วโทรหาเพื่อนแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งแต่รออยู่นานไม่มีใครรับสายก็เลยกลับบ้านไปก่อนและช่วงเช้าก็เลยมาจุดเกิดเหตุ เตือนภัยศูนย์วิทยุกู้ชีพประการได้รับแจ้งชายทำแปรงสีฟันหลุดเข้าไปติดลำคอที่เกิดเหตุพบชายอายุ ห้าสิบหก ปีนอนเงยหน้าอยู่กับพื้นญาติกำลังช่วยกันพยายามเอาแปรงสีฟันที่ติดค้างอยู่ในลำคอออกมาแต่ไม่สำเร็จกู้ชีพไปถึงรีบไปส่งโรงพยาบาลในทันทีถามญาติทราบว่าชายคนนี้กำลังแปรงฟันตามปกติแล้วเกิดอาการคล้ายจะอาเจียนแต่อาเจียนไม่ออกก็เลยเอาแปรงสีฟันล้วงเข้าไปในลำคอหวังจะให้อาเจียนออกมาแต่เกิดพลาดล้วงลึกไปหน่อยแปรงสีฟันหลุดเข้าลำคอญาติทราบก็ช่วยกันเอาแปรงสีฟันออกแล้วแต่ไม่สำเร็จส่วนแปรงสีฟันที่ตกที่พื้นเป็นแปรงคนละอันกับที่หลุดเข้าลำคอแปรงสีฟันอันที่ตกนั้นเป็นอันที่ทางญาติพยายามจะใช้ล้วงอีกอันออกมาแต่สุดท้ายกลับยิ่งทำให้ลึกลงไปกว่าเดิมจนต้องเรียกกู้ชีพและรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล